<laughs> ฉันหัวเราะกลบเกลื่อนกับท่าทีของอากาธาแล้วได้แต่ยิ้มแย่ๆตอบกลับไป อากาธาค่อยๆหย่อนก้นลงบนไม้กวาดของเธอที่ลอยเหนือในระดับเอวเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเด็กที่พลังเวทตื่นขึ้นมาพวกนักล่ามักจะตามจับตัวเด็กๆแล้วบังคับให้พามาที่ประตูเชื่อมต่อโลกเวทมนต์งานของมือปราบอย่างฉันก็คือจัดการกับเจ้าพวกนี้แหละเธอพูดพร้อมขยิบตาให้ฉันทีหนึ่งหวังว่าเราจะได้เจอกันที่โรงเรียนนะคุณชโลดิงเจอร์พูดจบมือปราบสาวก็ทะยานขึ้นไปบนฟ้าด้วยไม้กวาดคู่ใจฉันได้แต่มองตามเธอจนหายลับสายตาไป เธอชื่ออะไรหรอฉันถามหญิงสาวที่กำลังร้องไห้สะอื้นว่าเป็นความผิดของเธอที่พาพวกล่าแม่มดเข้ามา ฉันชื่อโจแอนคริสตี้น้ำเสียงของเธอสั่นเครือฉันไม่ได้ตั้งใจจะพาพวกเขามานะ ฉันถูกบังคับเสียงของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเพียงไม่นานก็มีกลุ่มแม่มดแต่งกายในชุดดำปรากฏตัวขึ้นพวกหล่อนสวมหมวกสูงและหน้ากากสีดำที่ดูคล้ายกับอีกาเมื่อมองดูจากที่ไกลๆก็ราวกับว่าพวกหล่อนเป็นมนุษย์ที่มีหัวเป็นอีกาอย่างไงอย่างนั้นไปกันเถอะค่ะหน่วยเก็บกวาดมากันแล้วฟาชาพูดพลางดึงแขนฉันให้ผละออกจากโจแอนแต่ไม่ทันที่ฉันจะปล่อยมือจากเธอหน่วยเก็บกวาดก็เข้ามาถึงตัวแล้ว คนนี้ใช่ไหมที่นำทางพวกล่าแม่มดเข้ามาหล่อนกล่าวถามเสียงที่พูดผ่านหน้ากากอีกานั้นฟังดูอู้อี้เล็กน้อยในขณะที่โจแอนใบหน้าถอดสีเพราะกลัวความผิด หนูไม่ได้ตั้งใจนะคะเธอกล่าวเสียงสั่นไม่ต้องกลัวนะฉันแค่อยากทราบข้อมูลแล้วก็ต้องพาเธอไปตรวจร่างกายด้วยว่าได้รับบาดเจ็บหรือเปล่าแล้วจากนั้นเราจะพาเธอไปส่งที่โรงเรียนนี่ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกนะที่พวกล่าแม่มดใช้วิธีนี้มากับพวกเราเถอะค่ะค่ะโจแอนตอบอย่างว่าง่ายหน่วยเก็บกวาดคนนั้นจูงมือพาเธอออกไปโดยที่แววตาของโจแอนยังคงมองมาที่ฉันจนลับสายตาหน่วยเก็บกวาดคนอื่นๆต่างเข้าไปจัดการกับศพของพวกล่าแม่มดพวกเขาทำงานกันอย่างคล่องแคล่วราวกับมันเป็นเรื่องปกติคนหนึ่งผายมือออกร่ายคาถาให้กับร่างไร้วิญญาณของนักล่าแม่มดลอยเข้ามาใส่กระเป๋าตะกร้าสานขนาดใหญ่ที่สะพายอยู่บนหลังหนึ่งคนต่อหนึ่งศพพวกนั้นเก็บศพไปจนหมดทั้งศพของนักล่าและศพของแม่มดส่วนคนเจ็บก็จะได้รับการรักษาด้วยคาถาเยียวยาและสมุนไพร ทำไมพวกเขาต้องใส่หน้ากากเหมือนอีกาแบบนั้นล่ะคะ ฉันสงสัย หน้ากากนั่นคือหน้ากากที่เอาไว้สำหรับป้องกันโรคต่างๆค่ะ ที่ปลายแหลมเหมือนจะงอยปากนกนั้น จะยัดเอาไว้ด้วยเครื่องหอมและสมุนไพรดับกลิ่น พวกเขาจะเป็นคนคอยเก็บศพและคอยรักษาคนเจ็บ เครื่องหอมที่ใส่ในหน้ากากนั้นก็เพื่อช่วยดับกลิ่นค่ะ เพราะศพที่เก็บบางครั้งก็อยู่ห่างไกล แต่จำนวนของผู้เก็บกวาดมีจำกัด ในบางครั้งกว่าจะไปเก็บศพได้ มันก็เริ่มเน่าแล้วค่ะ ฟาชายิ้มแย่ๆ พอนึกภาพตามก็ทำให้ฉันขนลุกซู่ บางครั้งเราก็เรียกพวกเขาว่าหมออีกาค่ะ เพราะช่วยรักษาผู้บาดเจ็บด้วย งั้นเรารีบไปกันดีกว่าค่ะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเขากันเถอะ ค่ะคุณหนู ฟาชาตอบรับอย่างเร็ว ฉันจองห้องพักไว้ให้แล้วค่ะ อยู่ห่างไปจากที่นี่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วเราจะไปที่โรงเรียนในตอนเช้านะคะ ฟาชาพาฉันมาที่โรงแรมด้วยการนั่งซ้อนท้ายไม้กวาดของเธอ มันให้ความรู้สึกต่างจากซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของพ่อนิดหน่อย ตรงที่ไม่มีเบาะให้นั่งสบายๆ และด้วยน้ำหนักของที่ซื้อมา บวกกับน้ำหนักตัวฉัน ทำเอาฟาชาขี่ไม้กวาดโคลงไปโคลงมาเป็นที่น่าหวาดเสียว ฉันขาสั่น พร้อมกอดเอวฟาชาไว้แน่นเพราะกลัวตก พอมาถึงโรงแรม ฉันก็ทิ้งตัวลงบนเตียงก่อนเลย เฮ้ยเป็นวันที่เหนื่อยชะมัด ฉันบ่นอุบอิบ ขอโทษนะคะ ไม่คิดว่าจะมาเจอเหตุการณ์แบบนั้นเข้าซะได้ ถ้าคุณรูบี้รู้ มีหวังฉันโดนดุแน่ๆเลย ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันรู้ว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยนี่นา ฉันส่ายหน้า ว่าแต่พรุ่งนี้ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ พรุ่งนี้พอไปถึงโรงเรียนก็จะได้เลือกหอพักค่ะ โรงเรียนเวทมนต์แชโดว์มูนเป็นปราสาทโบราณขนาดใหญ่ มีแนวกำแพงต่อจากตัวปราสาททั้งสี่มุม ด้านหน้าทางเข้าจะเป็นตัวปราสาท ส่วนหอพักจะเป็นหอคอยที่อยู่ในมุมทั้งสามของกำแพงค่ะ หอทิศเหนือเรียกว่าหอมังกร เป็นแหล่งรวมหัวกะทิ หอทิศใต้เรียกว่าหอหมีใหญ่ เป็นแหล่งรวมของพวกนักกีฬา ส่วนหอทิศตะวันออกเรียกว่าหอหมาป่าค่ะ เป็นแหล่งรวมของพวก ฟ้าชาหยุดคิดครู่หนึ่ง พวกครึ่งครึ่งกลางๆค่ะ แบบว่าไม่โดดเด่นด้านเวทมนต์ ไม่โดดเด่นด้านร่างกาย เรียกว่าเป็นสามัญชนในโลกเวทมนต์ก็ได้ค่ะ โลกเวทมนต์ก็มีการแบ่งชนชั้นกันด้วยเหรอเนี่ย ว่าแต่ฟ้าชาอยู่หอไหนคะ ฉันเหรอคะ ฟาชายืดอกเชิดหน้าสำหรับบุคคลหัวกะทิอย่างดิฉัน แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นหอมังกรค่ะ เพราะดิฉันเชี่ยวชาญการใช้เวทมนต์แขนงต่างๆ และยังเป็นลูกมือในการทำวิจัยของคุณรูบี้ด้วยนะคะ ท่าทางของฟาชาตอนนี้เหมือนกับนกกระจอกเทศชูคอไม่มีผิด เฮ้อ ถ้าเป็นฉันจะได้อยู่หอไหนกันนะ ดูจากปริมาณเวทมนต์แล้ว คุณหนูน่าจะได้อยู่หอมังกรนะคะ เพราะเวทมนต์ในตัวคนเราจะสะสมในร่างกายตั้งแต่เกิด เหมือนกับแก้วที่ค่อยๆรินน้ำลงไป พอน้ำเต็มแก้วก็จะล้นออกมา ก็เหมือนกับร่างกายของคนเราเป็นแก้วที่ใส่น้ำ พอเวทมนต์เพิ่มขึ้น จนถึงจุดที่ล้นแก้วก็จะระเบิดออกมา ก็จะทำให้รู้ได้ว่าเป็นผู้มีเวทมนต์นั่นเองค่ะ ฟาชาทำท่าเหมือนอาจารย์กำลังสอนหนังสือ แล้วจากกรณีของคุณหนู แรงระเบิดจากการตื่นของเวทมนต์ทำให้คนอื่นได้รับอันตรายถึงขั้นกระดูกหัก ข้ามตอนกระดูกหักไปได้ไหมคะ ฟังแล้วฉันรู้สึกผิดชอบกล เอาเป็นว่าพลังเวทในตัวคุณหนูมันมีปริมาณมาก ดังนั้นจึงน่าจะได้อยู่หอมังกรแห่งทิศเหนือค่ะ นี่คือการวิเคราะห์จากรุ่นพี่หอมังกรค่ะ ฟาชาหัวเราะพร้อมกับอมยิ้ม เช้าวันต่อมา ฟาชากับฉันเดินทางโดยรถลากที่ลากด้วยตัวแรดขน เพราะนอกจากสัมภาระของฉันแล้ว ยังมีสัมภาระของฟาชาด้วย มันเป็นสัตว์ที่มีหน้าตาคล้ายแรดแอฟริกา แต่ต่างกันตรงที่มีขนสีน้ำตาลปกคลุมทั่วร่างกาย มันเป็นแรดสายพันธุ์โบราณ ซึ่งสูญพันธุ์ไปแล้วในโลกมนุษย์ แต่สำหรับในโลกเวทมนต์มันยังคงมีอยู่ และถูกใช้งานในการขนส่งต่างๆ ตัวที่กำลังลากรถที่ฉันนั่งอยู่ มันลากรถถึง3คัน แข็งแรงมากเลยนะคะ เจ้าแรดขนเนี่ย ฉันพูด พลางมองดูเจ้าแรดขนที่กำลังเดินอุ้ยอ้ายลากรถไปเป็นจังหวะ ขณะที่เดินไป มันก็เคี้ยวฟางไปด้วย ดูเหมือนมันไม่ทุกข์ร้อนอะไรเลย ใช่ค่ะ รถลากแค่3คันยังน้อยนะคะ ฉันเคยเห็นบางตัวลากรถตั้ง10คันแน่ ฟาชาเสริม นี่มันแข็งแกร่งเกินไปแล้ว ใช่ค่ะ แข็งแรงมากๆเลย จะมีคำกล่าวเปรียบเปยเลยนะคะว่าอดทนเหมือนแรดขน อึดเหมือนแรดขน คำพูดของฟาชาทำให้ฉันนึกถึงพ่อ พ่อมักจะทำงานตลอดเวลา บางทีคำกล่าวที่ว่าอึดเหมือนแรดขน คงจะเอาไปใช้ได้กับพ่อได้ละมั้ง พอคิดไปฉันก็หัวเราะ ขำแรดขนหรือคะคุณหนู เปล่าค่ะ แต่นึกถึงใครบางคนที่อึดเหมือนแรดขนขึ้นมานะคะ ฉันอมยิ้ม เมื่อมองลอดบานหน้าต่างของรถลาก ฉันก็มองเห็นยอดปราสาทสีดำอยู่ไกลลิบๆ ถนนปูด้วยอิฐที่รถลากกำลังเคลื่อนไปอยู่ในตอนนี้ เริ่มเต็มไปด้วยรถลากคันอื่นๆ ที่ค่อยๆทยอยเบียดเสียดเข้ามา มีบางคนเดินเท้า บางคนขี่ไม้กวาด บางคนขี่แกะตัวฟูฟ่อง ฉันรู้ได้ในทันทีว่าพวกเขามีจุดหมายปลายทางเดียวกัน ทุกคนกำลังไปยังโรงเรียนเวทมนต์แชโดว์มูนในวันเปิดรับนักเรียน